Aller s'en aller partir sortir กริยา 4 ตัวนี้มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ Bonjour ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ มีกริยาหลายตัวมากที่สามารถสื่อความหมายว่าไปค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกริยา 4 ตัวนี้ค่ะ aller s'en aller partir แล้วก็ sortir นั่นเองค่ะ 4 ตัวนี้มีความหมายคล้ายกันมาก แต่ว่าแตกต่างกันยังไง เราจะมาดูกันในวิดีโอนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะ Je m'appelle แตงโม ชื่อแตงโมค่ะ ในช่องนี้โมจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสกับทุกคนค่ะ ถ้าสนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดลูกกระดิ่งให้กับช่องนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับกริยาตัวแรกค่ะ กริยาตัวแรกก็คือ verbe aller นั่นเองค่ะ aller เป็นกริยาในกลุ่มที่ 3 นะคะ มีวิธีการผันที่ค่อนข้างแตกต่างจากตัวอื่น ถึงจะสะกดลงท้ายด้วย er แต่เป็นตัวเดียวนะคะ ที่เป็นข้อยกเว้นอยู่ในกลุ่มที่ 3 นั่นเองค่ะ ถ้ายังผันรูปปัจจุบันกาลไม่ได้นะคะ ไปทบทวนกันได้ เดี๋ยวโมใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนของวิดีโอนี้แล้วก็ใน description ค่ะ ซึ่ง verbe aller นั้นแปลตรงๆเลยก็คือแปลว่าไปค่ะ จะเป็นตัวแรกๆที่เราได้เรียนกัน เพราะว่าได้ใช้บ่อยมากๆใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อเราต้องการใช้ verbe aller นั้นจะต้องมีส่วนขยายที่เกี่ยวกับสถานที่เสมอค่ะ ไม่สามารถใช้เดี่ยวๆได้นะคะ เราไม่สามารถบอกว่า je vais je vais ฉันไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องมีสถานที่ด้านหลังค่ะ สถานที่พวกนี้ก็สามารถมาได้ในหลายรูปแบบนะคะ รูปแบบที่เราคุ้นเคยก็คือคำบุพบทบวกกับสถานที่นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น je vais chez mes parents je vais chez mes parents ฉันไปที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของฉัน แบบนี้ก็ได้เช่นกัน หรือว่า il va à la boulangerie il va à la boulangerie เขาไปที่ร้านขายเบเกอรี่ ร้านขายขนมปัง อย่างนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งรูปแบบก็คือใช้ adverbe ที่เกี่ยวกับสถานที่ เช่นคำว่า là-bas là-bas ที่แปลว่าที่นั่นค่ะ Nous allons là-bas พวกเราจะไปที่นั่น เพราะฉะนั้น là-bas ตรงนี้เนี่ยมันก็คือแทนที่สถานที่ที่เราได้เกริ่นนำก่อนหน้านี้แล้วนั่นเอง และอีกหนึ่งวิธีที่เราได้ใช้บ่อยมากๆ ก็คือใช้สรรพนามแทนที่สถานที่ตัว y นั่นเองค่ะ สรรพนามตัวนี้ใช้แทนที่สถานที่ยังไง ถ้าใครยังจำไม่ได้ไปทบทวนกันได้ค่ะ เดี๋ยวโมใส่ลิงก์ไว้ให้เช่นกัน เราจะได้ยินคนพูดบ่อยๆว่า j'y vais j'y vais y ตัวนี้อาจจะใช้แทนสถานที่ที่เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าใช้แทนสถานที่ใดๆนั่นเองค่ะ สังเกตว่าจะต้องมีสถานที่เสมอ หรือว่าเราอาจจะได้ยินคนพูดว่า vas-y vas-y หรือว่า allons-y allons-y อันนี้จะแปลว่าลุยเลย ไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการใช้ verbe aller นะคะ จะต้องมีส่วนขยายที่เกี่ยวกับสถานที่แบบนี้เสมอค่ะ ถัดไปนะคะเรามาดูตัวที่ 2 กันก็คือ verbe s'en aller นะคะ s'en aller ตัวนี้เป็น verbe pronominal เห็นไหมคะว่ามี s apostrophe อยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาผันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนตัวสรรพนามประกอบตัวนี้ตามประธานด้วยเช่นกันค่ะ verbe ตัวนี้มีความหมายเหมือนกับคำว่า aller เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ส่วนขยายที่เกี่ยวกับสถานที่นั่นเองค่ะ โมสามารถพูดได้เลยว่า je m'en vais je m'en vais ฉันไปแล้วนะ แต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนนะคะ je m'en vais คือฉันไปแล้วอย่างนี้ค่ะ il s'en va il s'en va เขาไปแบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ส่วนขยายค่ะ แต่จะใส่ก็ได้เช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถบอกว่า il s'en va en soirée il s'en va en soirée เขาเนี่ยไปที่ปาร์ตี้นั่นเองนะคะ สามารถใส่ส่วนขยายด้านหลังได้เช่นกันค่ะ ซึ่งกริยาตัวนี้นะคะ เมื่อถูกใช้ในรูปประโยคคำสั่ง จะสามารถใช้ไล่ได้เช่นกันค่ะ ถ้ามีคนบอกเราว่า va-t'en va-t'en อันนี้จะแปลว่าเขาไล่เราว่าให้เราไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบริบทในการใช้นั้นสำคัญมากๆเลยค่ะ กริยาตัวที่ 3 ก็คือ partir partir นะคะ partir มีความหมายเหมือน s'en aller เลยค่ะ วิธีการใช้นั้นก็เหมือนกันมากๆ กริยาตัวนี้สะกดลงท้ายด้วย er แต่อยู่ในกลุ่มที่ 3 มีวิธีการผันที่แตกต่างค่ะ วิธีการใช้จะเหมือนกับ verbe s'en aller เลยค่ะ สามารถใช้โดยไม่มีส่วนขยายที่เกี่ยวกับสถานที่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโมบอกว่า nous partons nous partons พวกเราไปแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่ส่วนขยายก็ได้เช่นกันนะคะ เราสามารถบอกได้ว่า ils partent en vacances ils partent en vacances พวกเขาไปพักร้อน ใส่ส่วนขยายด้านหลังก็ได้เช่นกันค่ะ และในรูปแบบประโยคคำสั่งนะคะ สามารถใช้ในการไล่ได้เช่นกัน ถ้าเราบอกว่า pars pars แบบนี้นะคะ ก็คือการไล่ให้ใครสักคนหนึ่งไปนั่นเองค่ะ เหมือนกับ va-t'en เลยค่ะ กริยาตัวสุดท้ายตัวที่ 4 ก็คือ verbe sortir sortir สะกดลงท้ายด้วย er แต่ว่าอยู่ในกลุ่มที่ 3 นะคะ มีวิธีการผันเหมือน verbe partir เมื่อกี้นี้เลยค่ะ ซึ่ง sortir นั้นจะแปลว่าออกไปหรือว่าออกจาก เราจะใช้บอกว่าออกจากที่ใดที่ 1 ไปที่ใดที่ 1 นั่นเอง สามารถใช้เดี่ยวๆ หรือว่าคู่กับส่วนขยายที่เกี่ยวกับสถานที่ได้เช่นกันค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า je sors je sors ฉันออกไปข้างนอก หรือว่า il sort de l'école il sort de l'école เขาออกจากโรงเรียน เมื่อเราใช้ในรูปออกจากนั้นจะเห็นคำบุพบท de เพื่อแทนคำว่าจาก แล้วก็สถานที่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ซึ่ง sortir นั้นเมื่อใช้คู่กับคำบุพบท avec avec ที่แปลว่ากับนะคะ จะหมายความว่าออกเดทกับใครนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น il sort avec Camille il sort avec Camille เขาผู้ชายออกเดทกับ Camille นั่นเองค่ะ กริยาตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาดูวิธีการใช้กริยา 4 ตัวก็คือ Aller, s'en aller, partir แล้วก็ sortir นั่นเองค่ะ 4 ตัวนี้ได้ใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวันนะคะ โมแนะนำให้ทุกคนลองไปทบทวนวิธีการผันแล้วก็แต่งประโยคเพื่อนำไปใช้กันค่ะ ถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็เขียนถามโมได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ merci d'être là, à bientôt.